สวัสดีครับ ร้านนวนจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับ ก็รอบนี้เราจะมาดู dB กันว่า คันนี้ดังเท่าไหร่ เพราะไม่อย่างนั้นเพื่อนๆก็ถามกันอีกแล้วว่า มันดังไหมมันแรงไหมมันลอยไหมนะฮะก็เดี๋ยวดูวิธีการวัดนะครับ ว่าคันนี้มันแรงไปทางไหน เบสมันออกไปทางไหนนะฮะ ก็ใช้ไมค์มาตรฐานสากลเลยที่เขาใช้ในสนามแข่งนะฮะก็ในตำแหน่งระยะ 1 เมตรจากหน้ารถนะครับซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องนะ เพราะในสนามแข่งเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่า headroom หรือ acoustic นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่มี แต่มันก็ยังไม่เหมือนกับตู้ที่ยิงออกลังนะครับ ยังไม่เหมือน เพราะว่ายังมันตู้มันยังกั้นอยู่ทางห้องโดยสารอยู่นะฮะก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะได้ ประมาณไหน เดี๋ยวเราทำให้ดูกันคร่าวๆนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ เอาแค่คร่าวๆดูเฉยๆนะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือเดี๋ยวเราก็ทำให้ดูนะ โอเคครับ ก็ส่วนการวัดความดังแบบเอาไมค์ไว้ ระยะห่างไมค์นอกรถแบบนี้นะครับ ก็ ความดังจริงน่ะจะลดลงอยู่ประมาณ 20 dB จากในรถปกติ เช่นหน้ารถ ไมค์ติดหน้ารถวัดได้ 140 สมมุตินะครับ ตัวไมค์หน้ารถเนี่ยก็จะเหลือไมค์นอกรถเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 120 แต่ถ้าความถี่โดดคือความถี่สูงหน่อย เพราะบางคนเวลาสมัยก่อนเวลาแข่งเครื่องเสียงเขาจะมีไมค์ติดหน้ารถแล้วก็ติดนอกรถ บางคนเขาก็จะเก่งนอกคือเก่งความถี่สูงเนี่ยไมค์หน้ารถมันจะขึ้น แต่ในรถก็จะไม่ค่อยขึ้นนะ ถัวเฉลี่ยบวกลบเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 20 dB ไม่เกินนี้นะครับ แต่อาจจะถ้าใครเก่งๆหน่อยก็อยู่ประมาณสัก 15 dB ก็คือหมายความว่าห่างจากหน้ารถ ประมาณ 15 dB นะโดยประมาณ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมก็ทำห่างอยู่ประมาณสัก 18 dB นะครับยังไม่เก่งนะฮะหน้ารถเพราะว่าเราจะเอาในรถก่อนหน้ารถเราก็ปล่อยมันได้เท่าไหนเราเท่านั้นเพราะผมถึงบอกว่าผมไม่ได้เน้นลอยไม่ได้เน้นลอย ส่วนในชุดปกติแบบเนี้ย ถ้าติดตั้งใน D-Max Vigo All New เนี่ยความดังมันจะอยู่ในรถเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก141ถึง143ไม่เกินนี้นะครับในชุดนี้นะครับในชุดนี้เลยถ้าลงไปในรถเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เราก็รู้ล่วงหน้าแล้วละว่า ถ้าในรถมันได้100อยู่ประมาณ143ไมค์หน้าเนี่ยก็จะต้องอยู่ประมาณถ้าลบ20 dB ก็จะอยู่ประมาณ140 123ประมาณนี้นะครับแต่ถ้า พอดีว่าตอนนี้เราไม่มีกระจกแล้วการคำนวณตู้ของผมเนี่ยผมไม่ได้เน้นความถี่ที่เอาไว้ฟังในรถเนี่ยเพราะว่ามันไม่มี อะคูสติกคือไม่มีห้องโดยสาร เพื่อจะให้มัน boost แล้วเสียงส่งมาอีกทีนึงไม่มีเราก็ต้องทำเป็นเสียงสดอันนี้ผมทำเป็นความถี่สูงไปเลย ความดังที่ได้มันก็น่าจะเพิ่มมาตามที่ผมคิดที่แรกมันน่าจะเพิ่มมาจากนอกรถเนี่ยมันน่าจะเพิ่มมาเพราะว่าเราทำความถี่สูงเนี่ยใครคนที่บอกว่านุ่มลอยเนี่ยคนที่บอกจริงๆว่าชอบนุ่มลอย ชุดนี้ไม่นุ่มลอยนะครับผมทำเป็นความถี่แข็งเลยแข็งเลยต้องใช้คำว่าแข็งเลย นะเวลาพี่เปิดเนี่ยรถแห่แดนเนี่ย ฟังดีฟังลูกทุ่งเนี่ยก็จะเหมือนกับ เบสมันเหมือนดนตรีสดคือมันตึ้งหายเลยมันไม่บืดบืดเบสมันไม่ยาวนะเพราะว่ามันไม่มีห้องโดยสารเราก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบางคนก็ทำนุ่มลอย ดีวีหน้ารถจะหายแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ถ้ามันมีหลังคาหรือเป็นห้องโดยสารเนี่ย นุ่มนุ่มเนี่ยในรถจะขึ้นดีนะฮะแล้วก็หน้ารถก็จะหายแต่ในเนี้ย เราไม่ได้ทำนุ่มเพราะมันไม่มีห้องโดยสารเราก็จะทำสูง ความถี่สูง ผมคำนวณออกแบบไว้อยู่ประมาณ คันนี้นะช่วงความถี่ที่ตู้ทำงานได้เนี่ยก็จะอยู่ที่70 เฮิรตซ์ถึง80 เฮิรตซ์โดยประมาณ บวกลบก็ไม่เกิน5ก็คืออาจจะไปได้ถึง85แล้วก็ลบลงก็ไม่ได้ถึง65ประมาณนี้65 เฮิรตซ์ เลนส์ความถี่ตู้จะกว้างหน่อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่นะฮะ รถมันไม่มีเครื่องเล่นคันนี้ไม่ใช้เครื่องเล่นนะครับก็เปิดจากบลูทูธก็เปิดเพลงไปเลยนะ เพลงที่เพื่อนๆพอฟังได้ก็จะเป็นเพลง หลวงพ่อรวยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวจะโดนดูดเสียงอีกไม่รู้เรื่อง ก็ส่วนแบตเตอรี่คันนี้ก็จะใช้เป็นแบตเดิมลูกค้ามีมาแล้วนะฮะมีมาแล้วก็เป็นแบต150พอรถคันนี้เดิมรถคันนี้เขาติดเครื่องเสียงอยู่แล้วนะ ติดเครื่องเสียงอยู่แล้วแล้วก็จริงๆจะมาให้แก้นั่นแหละนะ ก็จะเอามาให้แก้นี่แหละแต่ว่า หลังจากดูตรวจดูเรียบร้อยแล้วก็ ผมแนะนำให้ติดใหม่ไปเลยดีกว่านะ มันจะได้ออกมาดีกว่านะครับก็ส่วนคันนี้ในระบบก็จะมี power amp 2ตัว นะฮะ power amp 2ตัวแอมป์ขับเบสก็อยู่ที่ 1,500 วัตต์ RMS นะฮะก็ 2,000 แม็กนะฮะ ก็เป็นรุ่น 2,000 แม็ก ส่วน power amp เสียงกลางก็ใช้ตัวเดียวก็เป็น 100.4 เป็น AB เพื่อนๆจะถามว่า ดังไหมชุดนี้ 12 นิ้วสเปคเท่าไหร่อ่ะสเปคก็เป็น 12 นิ้ว 180 2 ก้อนนะฮะเป็นงาน speaker plus นะครับ ทั้งระบบจะเป็นลำโพง speaker plus หมดเลยนะฮะแล้วก็ นอกนั้นก็จะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าจะมีเรื่อง ต่อสาย discharge ใหม่ให้ใหม่แล้วก็เพิ่มจุดลงกาวให้ใหม่ ถามว่ารถคันนี้มันจำเป็นเหรอ มันต้องเพิ่มไดเพิ่มอะไรอย่างนี้ จำเป็นไหม เราทำให้ครบนะเราทำให้ครบดีกว่าเพราะว่า รถหลักๆรถคันนี้หลังจากที่สอบถามคุยกับลูกค้าแล้วในก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยรถคันนี้เขาจะจอดเปิดนะครับเขาไม่ได้ขับรถเปิดนะครับเพราะท่อดังมากนะ โอ้ดังมากอะติดเครื่องทิ้งนะครับ ตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนนี้แบบปังเลยตอนผมขยับรถกลางคืนเนี่ยโอ้โหลั่นป่าเลย โอ้ดังมากคิดว่าคันนี้จะไม่ ติดเครื่องแล้วเปิดเพลงนะครับเขาก็เลยใส่แบตใหญ่มาตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่เพราะคันนี้มันเป็น มีเครื่องเสียงอยู่แล้วเขาก็เลยใส่แบตใหญ่เพื่อเวลาเปิดเพลงไฟจะได้ไม่หมดแล้วก็สตาร์ทกลับบ้านได้นะครับ แต่ ที่เราทำต้องทำสายกาวทำสายไดชาร์จให้เพิ่มเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาติดเครื่องเนี่ย มันจะได้ชาร์จเข้าแบตให้เร็วเพราะวิ่งอาจจะวิ่งระยะสั้นนะฮะแต่มันจะได้ชาร์จเข้าได้เร็วเต็มที่นะครับ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะจริงๆมันมีผลนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองวัด dB กันดูเล่นๆนะครับ ก็ ไม้จะติดตรงนู้นเนาะ ไม้ติดผมเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ระยะห่างของไม้นะฮะก็จะอยู่ที่1 เมตรสูง1 เมตรนิดๆเมตร 10ประมาณนี้ เปิดด้วยเพลงไม่มีเครื่องเล่นก็จะลองเปิดด้วยเพลงดู
การเงินมันติด มัน ตัวช่วยไม่มีเลย ขาดคน นับวันยิ่งคนแข่ง ขอพร
เอาเรื่องนะครับ127เดี๋ยวลองย้ายไมค์ดูครับไปไว้วัดข้างว่าได้เท่าไหร่นะฮะไว้ข้างก็1 เมตรเหมือนกันนะก็เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงเพลงเดิม ทีนี้เราก็จะรู้แล้วเบสมันออกข้างหรือออกหน้าถ้าเปิดเพลงเดียวกันใช่ไหม หลักการมันก็ง่ายๆเรามีเครื่องวัดเราก็ลองให้ดูได้นะ แต่ไม่ได้มาคุยนะว่ามันแรงหรือไม่แรงไม่งั้นมันก็ถามกันอยู่เรื่อยแรงไม่แรงลอยไหมลอยไหมแต่จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจให้มันลอยนะ ผมตั้งใจให้มันดังแบบเป็นดนตรีดังแน่นดังครบอะไรเงี้ยครับ โอเคไปต่อที่เพลงหลวงพ่อรวยเหมือนเดิมนะครับจะได้ลง YouTube ได้ โอเคทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็คือคันนี้เบสจะออกหน้านะออกข้างมันได้ 125.9 ความถี่เท่าเดิม80 กว่า คันนี้เบสมันออกหน้าแน่ๆนะจะลอยไม่ลอยไม่รู้ครับแต่ออกหน้าแน่นอนเพราะว่าตั้งระยะไมค์เท่ากันเนี่ย ถ้าเทียบกันน่ะจริงๆไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวพาไปดู ไมค์อยู่ตรงนี้เนี่ยมันใกล้ตู้มากเลยนะฮะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง นี่ครับจริงๆไมค์อยู่ตรงเนี้ยมัดวัดห่างวัดเหมือนรถลงพื้นใช่ไหมที่เขาทำที่เขาแข่งกันอะ ไม้อยู่ตรงเนี้ยมันใกล้ตู้มากเลยก็คือ1 เมตรเนี่ยมันอยู่ตู้นี้เลยใช่ไหมดูระยะ pot นะปึ๊บไปเนี่ย ระยะ pot เนี่ย มันใกล้มากเลยนะก็คือ1 เมตรเนี่ยตีถ้าจะข้างรถมาถึงตรงนี้อีก ประมาณ60 เซนครับ แต่อีตอนที่ วัดหน้ารถนะครับหน้ารถเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยว ดู จากตู้เนี่ยมาถึงกันชนหน้ารถเมื่อกี้ที่ผมวัดนะครับ เนี่ย เมตร 30แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งไม้ห่างจาก ตรงหน้ารถไปอีก1 เมตร ก็คือรวมๆแล้วไม้ห่างจากตู้เนี่ยอยู่ประมาณ 2 เมตร2 เมตรกว่าๆ2 เมตรครึ่งนะ2 เมตรครึ่งก็แต่ได้ความดังที่ดังกว่า ใช่ไหมฮะอันนี้อยู่ใกล้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดังนะครับ ใกล้ก็ไม่ดังด้วย ใกล้ก็ลดลงนะ ก็สวิตชิ่งก็ใช้เท่าเดิม เหมือนกันไม่ได้ปรับอะไรนะก็อันนี้ เป็นที่แน่ๆว่ารถคันนี้ออกหน้านะดังออกหน้านะฮะโอเคฟังเสียงกันนะ
โยกซ้ายโยกขวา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 เดินเซ เดินเซ เดินเซดีครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซดีครับเดินเซ ยืดอกยืดอกยืดอกสิครับยืดอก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 สิครับยืดอก ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ้าก้มต่ำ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 สิจ้าก้มต่ำ
พี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูอาจจะหูของพี่อย่างดีก็อาจจะมีพี่ไม่ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู อาจจะหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีพี่ได้ดู
ยังไม่มีสามีส่งเสียงหน่อยแล้ว
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ส่วนทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดดาวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ